ไม่อยากพลาดคลิปสนุกสนุกกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนอย่าลืมกด subscribe กันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องพยาจะมารีวิวสเป
กลับมามาโอค่ะ
ซ
เสียงอมเป็ดเข้าไป
นี่เซย่านี่นี่หม่ามาโอ
วันนี้เซย่ากับมาม่าโอจะมารีวิวอะไรคะ
จะมารีวิว
สปินเนอร์
สปินเนอร์ขายถูกอันดับห้าที
สปินเนอร์ขายดีห้าอันดับใช่ไหมอ่ามีอะไรบ้าง
ใช่ อ่าเราก็มาดูตัวนี้กันก่อนเนาะแอบเห็นมาแล้ว
อันนี้เป็นกระเป๋าสีดำในโชว์กระเป๋าแพ็กเกจให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
เป็นแพ็กเกจสีดำนะคะเป็นกระเป๋าซิปนี่มีแพ็กเกจถุงให้ด้วยอันนี้เป็นของแท้นะคะ
นี่นะคะแพ็กเกจ
อันนี้เป็นของแท้โลหะสีสีอะไรคะ
สีสีใสรุ้งค่ะ
เอ้ยรู้ด้วยสีใสรุ้งนะคะเป็นรุ่นทรีบาร์
เฮ้ยเราชอบอ่ะ
หมุนได้นานนะคะ
นี่นะคะ แต่แต่มันตัวนี้จะเล็กกว่าตัวอื่นตัวจะใหญ่กว่าตัวนี้ ใช่ไหม
งงไหมคะงงไหมคะเรามาดูอันต่อไปค่ะอันต่อไปคืออะไรอันนี้หนึ่งอันแล้วให้มามาหมุน
นี่นะคะก็จะเป็นตัวนี้บ้างลุ้นนะคะลุ้น
ตัวนี้เป็นของแท้อีกเหมือนกันเปิดกล่องให้เพื่อนดูกล่องหน่อยดูกล่องดูกล่อง
ลุ้น นี่
ดูกล่องใช่อ่ะเปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
หนูรู้แล้วจะเป็นหน้าตายังไง
เป็นหน้าตากี่แฉก กี่แฉกให้ถ่าย
สามแฉก
ไม่ใช่
สี่แฉก
ไม่ใช่
ห้าแฉก
ไม่ใช่
หกแฉก
ไม่ใช่
สองแฉก
ถูกต้อง
หนูเห็นป๊าป๊าหมุนอยู่นะ
นี่เห็นป๊าป๊าหมุนอยู่เหรอคะ
สองแฉก
เป็นสองแฉกเป็นทองเหลือง
มีตัวนี้เลย
โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
มีสองกำลังด้วยกันหมุนให้ดู
ตัวนี้ก็หมุนได้นานอันนี้ขายดีนะคะเซย่า
เรามาดูตัวต่อไปบ้างค่ะ
มาดูตัวต่อไป
ตัวนี้
ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรคะ
เป็นตัวสีใสลุ้งเหมือนกันนะคะ
อ่าเขาเรียกว่ารุ่นอะไรคะเซย่ารู้ไหม
หุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
อุ๊ยรู้ได้ไงอ่ะ ใครบอก
เพราะว่ามันมีกระดุม มันมีกระดุม
มันเหมือนอะไรเขาเรียกว่ารุ่น robot
รุ่นโรบอท
ของแท้ด้วยหมุนให้เพื่อนๆดูหน่อยโชว์เพื่อนๆหน่อย อันนี้ก็หมุนได้นานเหมือนกันนะคะ เป็นของแท้ด้วยสายรุ้งด้วย
แล้ว
พอแล้วไม่ให้ดูกล่องเลยเหรอโชว์กล่องเพื่อนๆหน่อยเป็นกล่องเล็ก
นี่ก่อนนะคะ
อันนี้เป็นรุ่น basic สุดคุ้มนะคะเพียงห้าสิบบาทเท่านั้นแต่ว่าเป็นรุ่น basic ที่นิ่งแล้วก็หมุนนานด้วยใช้ดีด้วยนะคะแต่ว่าราคานี่เกินคุ้มค่ะห้าสิบบาท อืม
มีเสียงแล้วนะคะ
จับไว้ มันใหญ่อะมันหมุนไม่ไปมาม่าหมุนไหมมาม่าจับแล้วจะแยกหมุนไหมคะ ใช่ เห็นไหม
ทำไมฉันไม่ถอยออกมา
นี่นะคะเป็นรุ่น basic นะคะ แต่ว่าราคานี่เกินคุ้มมากเลยห้า ห้าสิบบาทใช่ไหมที่มาบอกเมื่อสักครู่ อ้าวมาตัวสุดท้ายของเราค่ะ
นี่หนู
ตัวพระเอก
มันกล่องเหล็กนะคะ
เขาเรียกว่ารุ่นแมกนัมค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หมุนได้นานที่สุดหมุนได้เจ็ดนาทีค่ะมาม่าลองหมุนดูแล้วแล้วก็นิ่งมากด้วยนะคะเป็นของแท้ด้วยเวลา
ตัวโต แต่มันหนัก
ใช่มันหนักทำไมถึงเรียกว่ารุ่นแมกนัมคะเซย่ารู้ไหม
เพราะว่ามันแมคโดนัลด์แล้วมันหนักมากมันแมคโดนัลด์มันแมคโดนัลด์มันแมคโดนัลด์
ไหม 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 ใช่แมกนัมก็คือมาจากลูกกระสุนปืนแมกนัม ลองดึงลูกกระสุนออกมาสิ
ตึกสุดไหม
นี่นี่นี่กลมๆกลมๆนี่ นี่ เอาออกมาได้
มันสุดยอดตอนนี้ใช่ไหม
เห็นไหมคะ ใช่ค่ะมันสุดยอดตอนนี้ มันมีสุดยอดมากกว่านี้อีกค่ะ
ต้องใส่เข้าไปดงลูกเลย
อันนี้สามารถมันมีกี่กี่ลูก
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกลูกนะคะกระสุนสามารถใส่แล้วก็ถอดได้ทั้งหกลูกเลยอ่ะน้องเซย่าใส่เข้าไปเหมือนเดิมก่อนนี่อ่ะน้องเซย่าลองหมุนดู เป็นตัวที่หมุนได้นานที่สุดเย้แล้วก็ขายดีมากเลยตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะมาม่าโอและน้องเซย่าขอจบการรีวิวสปินเนอร์ขายดีห้าอันดับเพียงเท่านี้นะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย